คุณอยากมีอายุยืนยาวแล้วได้ไปเที่ยวทั่วไทยเที่ยวรอบโลก หรืออยากมีชีวิตยืนยาวแบบต้องอยู่โรงพยาบาลไปครึ่งชีวิต ถ้าอยากได้อย่างแรก ผมมีเคล็ดลับดีๆมาให้ครับ ฟังนะการแพทย์ สองจุดศูนย์ ในปัจจุบันที่เราใช้อยู่ตอนนี้อายุเรายืนยาวขึ้นจริง แต่คนกลับป่วยเพิ่มมากขึ้น นี่แหละทำไมการแพทย์ สามจุดศูนย์ ที่เรียกว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิต หรือ lifestylemedicine ถึงสำคัญ เพราะมันช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้จริงๆ มีแค่ หก อย่างเองครับ เรื่องแรกนะ กินอาหารที่ดี กินอาหารครบ ห้า หมู่ เน้นกินผักที่มีไฟเบอร์ คิดง่ายๆ จานที่เรากินต้องมีผักครึ่งนึง สอง ออกกำลังกาย แค่ขยับตัวสม่ำเสมอ ออกในแบบที่ชอบ เช่น เดิน เต้น หรือโยคะ สุขภาพดีไม่ยากครับ สาม นอนหลับให้เพียงพอ อย่านอนดึกเกินไป ร่างกายต้องการพักผ่อน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง การนอนเท่ากับการซ่อมร่างกายนะครับ สี่ หลีกเลี่ยงสารเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัดออกเถอะครับ สุขภาพดีไม่มีทางลัดนะ ห้า จัดการความเครียด ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิวันละ สิบ นาที อย่าให้ความเครียดกัดกินสุขภาพเราครับ และข้อ หก ความสัมพันธ์ที่ดี ครอบครัว เพื่อน คนรอบข้าง คือพลังใจที่ทำให้เราอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เหมือนวันนี้ต้องมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับ นี่คือเขาใหญ่นะ กับครอบครัว กับเพื่อน ก็ช่วยลดความเครียด แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว แล้วก็เพื่อนฝูงด้วยนะครับ ชีวิตเรานะก็เหมือนรถหกล้อ ถ้าล้อหลุดสักล้อจะวิ่งไปถึงเป้าหมายได้ยังไง ลองเช็คดูนะครับว่าล้อของคุณเนี่ยยังดีอยู่ไหม ยังเหลือกี่ล้อ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ กดติดตามต้อมไว้จะได้มีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีไปด้วยกันครับ